นะครับวันนี้นะครับ ก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำโครงสร้างมันถ่ายโครงสร้างให้ดูนะครับ วันนี้ก็ ใส่ใบนะครับ ใบสับยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ก็คือแต้มไว้เฉยนะครับ แล้วก็ใส่ลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งก็เสร็จแล้วนะครับ ลูกกลิ้งตัวในนะครับ เพื่อจะดันหญ้าเข้านะครับ แล้วก็มี ตัวปรับ ความละเอียดความหยาบของหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราดันเข้าไป มันเลื่อนได้นะครับ มันจะเป็นรูสล็อตนะครับ ถ้าเราดันเข้าไป มันก็จะ ชิดใบมีดมันก็จะทำให้ละเอียดขึ้นนะครับ ถอยออกมามันก็จะทำให้หยาบนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ เชื่อมเก็บรายละเอียด นะครับ แล้วก็ พ่นสีนะครับ อันนี้ก็รอหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เราสั่งจากนอกนะครับ ก็ เป็นของนอกนะครับ แช่ในน้ำมันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั่นนะครับ ยกเว้น การอายุการใช้งานก็ปกตินะครับ มันก็จะมีรั่วมีซึมบ้างนะครับ ใช้งานเป็นนานๆนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนซีลได้นะครับ ก็คือใบสับก็จะเป็น สิบสอง ใบมีดนะครับ สิบสอง ใบมีดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นมีดของ บราซิลนะครับ เป็นใบมีดของบราซิลนะครับ สำหรับ ตัดโคนอ้อยนะครับ มันแข็งนะครับ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ เป็นอะไหล่บ้านๆนะครับ ที่สามารถหาอะไหล่ได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านค้านะครับ ก็คือ โครงสร้างหลักๆก็จะเป็นเหล็กนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ เกือบสองร้อยโลนะครับ ร้อยกว่าโลนะครับ สามารถใส่รถได้ทุกรุ่นนะครับ รถเล็กนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือ ตัวที่ทำใหม่นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ห้าสิบแรงนะครับ ลงมา คูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ แล้วก็รถ ต่ำสุดก็ประมาณสิบห้าแรงนะครับ สิบสี่แรง สิบห้าแรงก็ใส่ได้ครับ ขอให้มีเพลา พี ที โอ นะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับ ก็สั่งทำได้นะครับ ก็ คุยกันก่อนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็ มันเป็นของคนไทยที่ผลิตเองนะครับ ก็อยากจะฝาก ไว้นะครับ ให้เพราะว่าลดต้นทุนการผลิตนะครับ ในการใช้เครื่องจักรนะครับ ใครที่มีรถไถอยู่แล้วนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ทำให้รวดเร็ว ในการ เตรียมหญ้าให้วัวให้ควายให้แพะนะครับ ให้แกะอะไรที่กินหญ้านะครับ ก็อันนี้จะเป็นช็อปหญ้าเนเปียนะครับ ครับขอกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับในการพัฒนา สิ่งดีๆเพื่อเกษตรกรนะครับ โดยฝีมือคนไทยต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ